สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ คือคนโสดมีคนคุยมีคู่คนเก่าแฟนเก่า อย่าลืมนะคะ ว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เนื้อหาจะตรงมากตรงน้อย ไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้สลับกันระหว่างคุณและเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแม่หมอนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้อิงศาสตร์ตะวันตกรายละเอียดอยู่ในช่อง description นะคะ ใครที่ ลงไปดูรายละเอียดเรื่องวันเกิดในช่องด้านล่างกันได้นะจ๊ะใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหลังไมค์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่คนโสดราศีกันย์กันก่อน ขอดูหน่อยค่ะ คนโสดราศีกันย์ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรเอ่ย สำหรับคนโสดราศีกันย์นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเออโสดจริงหรือเปล่าเราอะเหมือนมีการแอบคุยกับใครบางคนหรือแอบหมกใครเอาไว้ในความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนราศีกันย์ เออมันมันไม่ได้โสดจริงอะคือคุณประกาศกับทุกคนว่าคุณโสด แต่ในความเป็นจริงครูแอบหมกใครเอาไว้ในความสัมพันธ์นั้นนะคะหรือบางคนอาจจะแบบมีเอี่ยวเข้าไปคุยกับคนที่อันหนึ่งมีคนคุยแล้วสองมีคนอ่าสองมีเป็นตัวเป็นตนแล้วอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมันสถานะโสดก็จริงแต่ว่ามันก็แอบหมกใครเอาไว้อารมณ์ประมาณนั้นนะคะแล้วก็เหมือนถ้าบางคนคุยแค่คนเดียวมันก็โอเคแหละแต่ทีนี้มันมีเรื่องมันมีเป็นสองเหรียญนั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่ได้คุยแค่คนเดียวคุณคุยสองคนแล้วก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอาจจะเป็นคนที่คุยแค่คนเดียวแต่ว่า นานๆคุยทีไม่ได้แบบสม่ำเสมอจริงๆจังๆขนาดนั้นอารมณ์แบบอ่าหนึ่งวันคุยทีสองวันคุยทีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะทีนี้ขอดูหน่อยว่าอ่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยสำหรับคนโสดราศีกันย์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเอ่ย คนโสดราศีกันย์นะคะ เปิดกรกฎาคมมาเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณมันก็ดูเบิกบานดีอะแล้วก็มันจะมีอารมณ์แบบพ่อแง่แม่งานพ่อแง่แม่งอนนะคะรวมไปถึงอ่าบุคคลเก่าๆให้อยากให้ระวังนิดนึงเพราะมันมีความเป็นไปได้ว่าอีคนที่คุณคุยอยู่แล้วถ้าสมมุติว่าไปแจ็คพอตว่าเขามีคนคุยหรือมีเป็นตัวเป็นตนแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ว่าคนคนนั้นนะคะคู่ของเขาคนคุยของเขาจะมีการตามมานะคะตามมาเป็นที่รู้จักตามมาแนะนำนู่นนี่นั่นแบบมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะและอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยจบลงในชั่วพริบตาเลยนะคะทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่าจะมีแบบบุคคลอื่นๆที่โสดๆจริงๆเนี่ยเข้ามาในความสัมพันธ์ไหม มันก็มีนะ ถ้าแบบถ้าไม่ใช่คนที่เขาแบบเออจะมามีปัญหากับเราอะไรแบบเนี้ย คือหมอรู้สึกว่าจบจากคนนั้นไปเดี๋ยวมันก็จะมีคนใหม่เข้ามา แต่ไอ้คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยดันเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยอยากยุ่งกับเขาเท่าไหร่ เช่นหนึ่งคือเลยคือไม่ตรงสเปคสองเตี้ยเกินไปสามหน้าตาไม่ดี แต่ว่าเขามีความรักที่เต็มเปี่ยมมากเลยนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ย เออแล้วมันก็มีความมันมีนิสัยบางอย่างที่คล้ายคลึงกับคุณมาก อาจจะจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยเอาจริงๆนะสามารถไปกันได้รอดเลยแหละ แต่ว่านั่นแหละด้วยเรื่องของแบบภาพลักษณ์รูปลักษณ์ภายนอกอะไรแบบนี้อาจจะไม่ตรงใจคุณสักเท่าไหร่ ขอดูหน่อยค่ะ คนที่เข้ามารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่จะเข้ามาถามว่าจะรู้สึกยังไงกับคุณเหมือนหมอคิดว่าเขาพยายามที่จะไม่ค่อยออกตัวแรงหรือพยายามที่จะไม่สนใจคุณในขณะไม่มันจะเป็นอารมณ์แบบ ถ้าสมมุติว่าเขามีคุณคุณตอบแชทเขามาเงี้ยเขาจะไม่ตอบในทันทีเขาจะแบบเออเว้นระยะไว้แป๊บนึงแล้วค่อยกลับไปตอบอะไรแบบนี้จะพยายามไม่ทำให้คุณรับรู้ได้ว่าเขาต้องการคุณขนาดนั้นนะคะจะแบบเออดูเป็นคนมีเชิงในระดับหนึ่งอะทีนี้ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและพวกเขาจะเป็นยังไงต่อจ๊ะในเดือนกรกฎาคมก็มันก็จะไปกันแบบเงียบๆอะค่ะแล้วก็จะแบบมันมีเกณฑ์ว่าจะต้องทะเลาะกันด้วยนะ เพราะอย่างที่บอกคืออ่าถ้าคุณยังไม่ยอมตัดไอ้คนที่มีคนคุยอยู่แล้ว หรือมีเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว มันก็จะยังมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น ดีไม่ดีคนใหม่เนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าจะรับรู้เรื่องนี้เหมือนกัน แล้วเขาก็อาจจะให้คุณเลือกอะค่ะว่าคุณจะเอายังไงในความสัมพันธ์เนาะ ทีนี้ถามว่าเอาคำของคุณและเขาในท้ายกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ อืม มันยังไปกันต่อได้นะ จะไปกันแบบ สองสาม คนแบบนี้แหละ แล้วคุณก็อาจจะแบบประกาศตัวว่าโสดเหมือนเดิม แต่ความเป็นจริงก็ยังมีไอ้สองคนนี้อยู่ในความความสัมพันธ์เนี่ยแหละ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ ทีนี้ Oracle ของคุณเนี่ยขึ้นเป็น forgiving and learning แล้วก็ true love นะคะ คืออยากให้คุณอะเออการที่เราโสดแล้วเราคุยหลายคนมันก็ไม่ผิดหรอก แต่ว่าถ้าคุณอยากจะได้ใครคนใดคนหนึ่งแล้วคุณเนี่ยมาเลือกคุยทีละหลายๆคนมันก็ไม่มีมันก็ดูไม่แฟร์ถูกปะมันก็แบบว่าอาจจะแบบไม่ได้แฟร์กับคนอื่นๆ มันมีคลิปหนึ่งของพี่อ้อยพี่ฉอดหมอชอบมากเลย เขาพูดว่า อยากอยากได้คนดีๆจังเลยค่ะ แล้วเราทำตัวดีหรือยังอะนะคะทีทีเนี้ยผู้หญิงคนนั้นเขาก็สวนพี่อ้อยพี่ฉอดมาว่าก็หนูกำลังทำตัวให้ดีอยู่นี่ไงคะก็แบบว่าก็คุยกันอยู่หลายคนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่ไหมอะไรแบบเนี้ยพี่อ้อยพี่ฉอดเขาก็ตอบไปประมาณว่าคือมันก็ไม่ได้แย่แต่การที่เราอะไปทำแบบเนี้ยแล้วถามว่าไอ้คนที่โดนกระทำอะเขารู้สึกว่ามันจะโอเคไหมคนดีๆที่เออมันมันไม่ได้มีคนที่เขาจริงใจอะเขาจะไม่คุยหลายคนเก็ตป่ะเพราะฉะนั้นนั่นแหละการที่คุณแบบเออไปคุยหลายๆคนแล้วแบบไปบอกคนอื่นว่าโสดแต่ความเป็นจริงมีหมกอยู่สองสามคนอะไรแบบนี้มันก็ไม่แฟร์เนาะเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นนะคะ <laughs> อ่ะ forgiving and learning ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะบอกว่าเออถ้าสมมุติว่ามันเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณยังรู้สึกว่าคุณยังปลดแอกมันไม่ได้ก็ นะคะไม่จำเป็น เป็นไปได้ก็ลองลองปลดกับมันดูคือหมอจะพูดอยู่เสมอว่าถ้าคุณยัง move on ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปพยายามอะค่ะก็แค่แบบอยู่กับตัวเองให้ได้ก็พอแล้วอะไรแบบเนี้ยทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ กัน ตุลและก็ ธนูนะคะ กันตุลธนูนะจ๊ะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันที่คนมีคนคุยกันนะคะ มาค่ะ คนมีคนคุยขอดูหน่อยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรเอ่ย สำหรับคนมีคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนบางคนนะคะ วนกลับไปคุยกับบุคคลเก่าๆ มีการกลับไปหาคนเก่าๆ คนที่จบไปแล้วเนี่ยเราก็แบบเออเรารู้สึกอยากคุยหรือรู้สึกว่าอยู่ดีๆก็ spark อะไรแบบเนี้ยก็กลับไปคุยกันนะคะ ถามว่ามันไปกันได้ไหมหมอรู้สึกว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งอะแต่มันก็ดูไม่มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะคะ มันก็คุยกันได้อะไรประมาณนั้นอ่ะมาดูกันว่าเปิดกรกฎาคมมาเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ หรือมันอาจจะหมายถึงว่าคุณเนี่ยนะคะที่มีคนคุยคนใหม่อยู่แล้วแล้วอยู่ดีๆก็อยู่ดีๆก็ spark ไปคุยกับคนเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะอ่ะมาดูกันนะคะว่าเปิดกรกฎาคมมาความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคะคนมีคนคุย ก็ มันเป็นอารมณ์แบบ อืม ความสัมพันธ์ของคุณมันจะอุดมไปด้วยความระแวง <laughs> เออมันจะเป็นอารมณ์แบบอ่ะถ้าสมมติว่าคนถ้าสมมติคุณเป็นคนที่มีคนใหม่อยู่แล้วแล้วมีคนเก่าวนกลับมาอะไรแบบเนี้ยมันจะมีเรื่องแบบให้ต้องระแวงอยู่เรื่อยๆอะค่ะคนของคุณเขาจะรับรู้บางอย่างได้แต่เขาเลือกที่จะไม่พูดมากกว่าอะไรแบบเนี้ยหรือถ้าเป็นคนที่กลับไปคุยกับคนเก่าอะไรแบบเนี้ยนะคะหมอก็พูดเลยว่าไอ้สิ่งที่เขาเคยทำเอาไว้แล้วทำให้มันไม่สามารถไปต่อได้คุณก็ยังคงระแวงเรื่องนั้นอยู่อะไรแบบเนี้ยขอดูหน่อยค่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขายังไม่ได้อะไรกับคุณแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดนั้นนะคือตอนในปัจจุบันเนี่ยหมอรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขาคุยได้ค่ะก็คุยได้อะแต่ก็แบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นยังไม่ได้จริงจังอะไรเท่าไหร่คุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขา ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยเอ้ยความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ยคือคุณ คุณให้ความสนใจเขานะให้ความสนใจเขาเลยแหละนะคะอะไรแบบนั้นอะแบบแต่ก็ไม่ค่อยอยากจะมีปัญหาเท่าไหร่อารมณ์แบบก็ก็คุยคุยไปก่อนคือเธอตอบมาแล้วก็ดีใจบ้านแตกอะไรแบบเนี้ยเออประมาณนั้นนะคะสำหรับใครที่มีคนใหม่อะนะคะความรู้สึกของคนใหม่ที่มีต่อคุณเนี่ยคือเขาจะแบบเขาปล่อยอะ <laughs> คือเออเขาจะแบบรอดูอยู่ไกลๆให้เพื่อนสืบให้อะไรแบบนี้มากกว่าแต่คุณอยากจะไปแบบอะไรก็เรื่องของคุณเลยมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะทีนี้ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ ก็สำหรับใครที่กระโดดไปหาคนเก่านะคะ หมอพูดเลยว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะ เหมือนคุณจะรู้ได้ในทันทีหรือแบบไปรับรู้ได้ในอนาคตก็ได้ว่าเออสุดท้ายแล้วมันจะไม่ work อะไรแบบเนี้ย ส่วนคนที่มีคนใหม่แล้วอะนะคะ เมื่อเขาได้รับรู้ว่าคุณไปแบบไปคุยกับคนเก่าเนี่ยหมอพูดเลยนะว่าเขายังให้โอกาสคุณอยู่นะคะ แต่เขาจะแบบเหมือนมันเป็นแก้วที่ร้าวอ่ะ คือเขารู้อ่ะ แต่เขาจะไม่พูด แล้วเขาก็จะแบบเหมือนให้คุณอ่ะ ค่อยๆขย้อนมันออกมาเองอะไรแบบนั้นมากกว่า เอาคำของคุณและเขาในท้ายกรกฎาคมเนี่ยนะคะ ก็คือแบบมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเงียบอ่ะ มันงอนกันแล้วก็ไม่คุยกันอะไรแบบเนี้ย อืม แล้วเอาจริงๆนะ คุณไปโทษอะไรเขาก็ไม่ได้ด้วยนะคะ ว่าเพราะคนผิดอาจจะเป็นเราเองก็ได้ แต่เอาจริงๆมันสามารถสลับกันได้นะคะ เพราะมันเป็นดวงแบบทั่วไปเนาะ ทีนี้ Oracle ของคุณนะคะเป็น release your ex นะคะ ก็คืออยากให้ลืมคนเก่าจังเลยอ่ะ ปลดปล่อยคนเก่าไปได้แล้วนะคะ ในสำหรับคนที่มีคนใหม่เนาะ สำหรับใครที่กระโดดไปหาคนเก่าก็ต้องยอมรับได้แล้วนะคะ ว่าถ้าความสัมพันธ์มันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องพอนะคะ ทีนี้ let your friend help you เนี่ยขึ้นมาบอกเลยนะคะ ว่าเขาไม่เขาไม่พูดนะเขาแล้วเขาก็ให้เพื่อนสืบด้วยนะคะ ให้เพื่อนแบบเออทำงานให้นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะอ่ะทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ธาตุลมค่ะ กุมตุลเมถุน ตุลและก็ ธาตุน้ำจ้ะมีนกรกฎพิจิกเนาะโอเคค่ะ เราไปต่อกันที่คนมีคนคุยกันนะคะ มาค่ะ คนมีคนคุยขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรนะคะ สำหรับคนมีคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ของเอ้ยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาถามว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก็อืม อืมเหมือนต่างคนต่างอยู่ <laughs> เออมันแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคนต่างคนต่างอยู่มากเลยถามว่ามันยังมีการไปมาหาสู่กันอยู่ไหมก็ยังมีนะคะอ่ะถ้าสมมติมีคนงอนก็ต้องมีคนง้อมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นแหละก็แบบมีการวนๆเวียนๆกันอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้แบบไปดูก้าวก่ายอะไรกันขนาดนั้นเหมือนอารมณ์แบบอ่ะเธอไปทำนั้นรุ่นของเธอฉันทำอันนี้ของฉันทะเลาะกันก็หายก็เอ่อดีกันอะไรแบบนี้นะจ๊ะทีนี้มาดูกันนะคะว่าเปิดกรกฎาคมมาเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นอย่างไรเอ่ย อ่ะเปิดกรกฎาคมมาความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะมีบางอย่างเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดูสั่นคลอนในระดับหนึ่งเลย ไปรับฟังคนนู้นมาไปฟังคนนี้มาระแวงกันเองคุยกันปุ๊บไม่ยอมรับผิด อะไรแบบเนี้ยเออมันจะมีแบบนั้นเกิดขึ้นและเมื่อมันมีสิ่งเนี้ยไอคนที่ไม่ยอมรับผิดมันก็ไม่ยอมรับผิดจริงๆอ่ะเออมันจะมีการกระทำลับหลังกันแล้วคุณก็จะแบบตังหงิดตังหวดแล้วก็ไปคุยกับเขาแต่ไม่มีหลักฐานก็เอาผิดเขาไม่ได้อีกอะไรแบบเนี้ยมันเลยยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดูร้าวหนักกว่าเดิมอีกอะนะคะทีนี้ถามว่าในเดือนกรกฎาคมเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณนะคะใน The World โอ้เขารู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ถึงแบบดูเออเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบชักแม่น้ำทั้งห้าหรือแบบว่าหาเรื่องทั้งร้อยแปดมาทะเลาะกับเขาจังทะเลาะกันตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบแบบเหมือนคนเป็นเมนตลอดเวลาอะไรแบบนี้คือเขารู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคกับเขาเท่าไหร่อ่ะนะคะคุณล่ะคะจะรู้สึกยังไงกับเขา ความรู้สึกของคุณที่จะมีต่อเขาคือคุณเนี่ยนะ คุณอะ <laughs> คือคุณอะค่อนข้างระแวงเลยแหละ The Moon มันขึ้นมาเหมือนแบบคุณคุณคิดนู่นคุณคิดนี่แล้วคุณก็คิดคุณคิดไปเรื่อยอะแล้วคุณก็คิดว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยอะไรแบบนี้มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะแบบสั่นคลอนในระดับหนึ่งอะนะคะทีนี้ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อมันก็จะไปกันแบบแข็งๆใส่กันนะคะคือแบบเธอต้องทำตามที่ฉันพูดสิอะไรแบบเนี้ยมันมีคนนึงที่เข้าหาและอีกคนนึงที่พยายามอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากๆอะไรแบบนี้เพราะรู้สึกว่าปัญหามันเยอะขึ้นแล้วเธอก็ดูประสาทแดกใส่เราเยอะเกินไปอะไรแบบเนี้ยเออมันก็เลยทำให้เขาอาจจะแบบมีการปลีกตัวไปอยู่คนเดียวบ้างมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ดูไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่อะนะคะทีนี้ถามว่าเอาคำของคุณและเขาในท้ายกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรก็ถือดาบไปคนละเล่มเลยนะคะ <laughs> เออมันจะแบบมันจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันอะไรแบบนี้แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ถึงขั้นเลิกลาหรอกมันก็ยังแบบคอแงแหม่งอนกันแบบนั้นมากกว่านะคะทีนี้ Oracle ของคุณขึ้นเป็น separation นะคะคือมันต้องจำเป็นที่จะต้องแยกห่างกันจริงๆอ่ะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างร้อนกันเหลือเกินนะนะคะก็แยกๆกันไปก่อนจะดีกว่าอะไรแบบนี้เนาะทีนี้อีกใบหนึ่งเป็น give your relationship a chance นะคะก็คือทะเลาะกันเสร็จปุ๊บให้อภัยกันเสร็จปุ๊บทะเลาะกันใหม่นะคะเออมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นจริงๆอ่ะเอออย่างนี้ลูกดกแน่นอนนะคะเอามาดูกันนะคะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ Cancer กรกฎนะคะกเอ่อธนูและก็ธาตุน้ำนะจ๊ะมีนกรกฎพิจิกจ้า มีนกรกฎพิจิกธนูนะคะโอเคค่ะเราไปต่อกันที่คนเก่าแฟนเก่ากันนะคะ มาคนเก่าแฟนเก่าขอดูหน่อยค่ะความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรเอ่ย คนเก่าแฟนเก่านะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าบางคนคบมานานมากแล้วก็จับบางอย่างได้เลิกกันนะคะ เออ มันมีการพูดคุยกันบางอย่างอ่ะ มันเป็นบางคนอาจจะแบบไม่ได้จับได้แล้วไม่ได้จับได้เรื่องมือที่สามแล้วก็เลิกกันก็ได้นะ แต่มันเหมือนแบบว่ามันหมดรักแล้วอ่ะ มันมาถึงจุดที่ความสัมพันธ์มันไม่สามารถไปต่อได้ก็ตัดสินใจที่จะเลิกกันอะไรแบบนี้มากกว่าก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าเปิดกรกฎาคมมาเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณและเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ คือมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องยอมรับความเป็นจริงอะนะคะ บางคนเนี่ยมันมีเรื่องของมือที่สามจริงๆ หรือแบบเมื่อในตอนที่เขาเลิกไปเขาอาจจะไม่ได้มีใครก็ได้ แต่พอเขาเลิกไปปุ๊บเขาไปมีเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ คุณก็จะรับรู้เรื่องนี้ในเดือนกรกฎาคมผ่านเพื่อนเขาผ่านเพื่อนเรา คนที่ให้ไปส่อง คนที่ให้ไปสืบอะไรแบบเนี้ย อืม ขอดูหน่อยเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณคะในเดือนกรกฎาคม เขารู้สึกว่ามันจบแล้วนะ คือมันจำเป็นที่จะต้องจบได้แล้วอะค่ะ แล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะจบแล้วจริงๆด้วย คุณล่ะคะรู้สึกไงกับเขา ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคือก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอยู่ดีๆก็จบลงแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จกับชีวิตเลยเสียใจนะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ อืม ทีนี้ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อก็มันจะมีการพูดคุยกันบ้างนะคะ เหมือนสามารถแลกเปลี่ยนหรือคุยกันได้บ้าง แต่ว่าอาจจะเป็นอะไรมากกว่านั้นไปไม่ได้ คุณเองก็ไม่ได้อยากจะไปเป็นมือที่สาม เขาก็แค่แบบว่าอยากจะแบบพูดคุยบ้าง อารมณ์แบบก็ยังทำใจไม่ได้ เธอก็เลยอยากจะขอคุยบ้างอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ย เอาคำของคุณและเขาในท้ายกรกฎาคมสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกที่จะไม่ตอบอะเออ เขาเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์และเขารู้สึกว่าการกระทำแบบนี้มันก็ไม่แฟร์กับคนของเขา คนใหม่ของเขาอะไรแบบเนี้ย เขาเลยอาจจะเลือกที่จะตัดคุณทิ้งไปเลยจะดีกว่านะคะ ทีนี้ Oracle ของคุณเนี่ยขึ้นเป็น heart to heart conversation เหมือนเขาทำตามหัวใจเขาเรียบร้อยแล้วอะเออเขาเลือกที่จะแบบเออปล่อยคุณไป แล้วก็แบบไปหาอะไรใหม่ๆที่ดีกว่า คุณเองก็ควรที่จะทำเพื่อตัวเองได้แล้วนะคะ Release your ex เนี่ย เอ้ย Retreat เนี่ยขึ้นมาเพื่อบอกว่าเขาไปเรียบร้อยแล้วอะมันมีคำพูดหนึ่งของเพื่อนหมอนะคะ พูดขึ้นมาว่า มันคือถนนสองเส้นที่เขาทิ้งคุณเอาไว้ตรงเนี้ย แล้วเขาก็เดินจับมือกับอีกคนนึงไปในถนนอีกเส้นหนึ่ง ส่วนคุณก็ยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะต้องเดินไปอีกเส้นหนึ่ง มันไม่สามารถที่จะแบบลง ไปด้วยกันได้อีกแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะอ่ะ ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ธาตุลมจากกุมตุลเมถุนธนูนะคะ และก็มีนนะคะ กุมตุลเมถุนธนูมีนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครบสี่สถานะแล้วไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ